แจกพิกัดไหว้พระเก้าวัดพร้อมแวะคาเฟ่ อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งท้องกดแชร์ได้เลย เริ่มจากโดนัทโฮมเมดชื่อดัง ร้านหมู ถ้าโชคดีคิวไม่ยาวและโดนัทตัวอร่อยก็ยังอยู่ครบ เช้าๆแบบนี้เติมคาเฟอีนเข้าร่างก่อนเลย วัดแรกของเราวัดสวนดอก ตรงนี้เป็นอัฐิของเจ้านายฝ่ายเหนือ และมีพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังเรียกว่าพระเจ้าเก้าตื้อ ต่อด้วยวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ของเชียงใหม่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพศหนึ่งเก้าหนึ่งสาม วัดที่สามของเราอยู่ใกล้กันเลย วัดพันเตา ชื่อเดิมว่าวัดปันเต้าหรือพันเท่า ซึ่งหมายถึงทำบุญแค่หนึ่งแต่ได้รับบุญกลับมาเป็นพันเท่า วัดที่สี่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เป็นวัดที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่และดินแดนล้านนา มาครึ่งทางแล้วขอแวะเติมพลังสักหน่อย ระหว่างวัดพระสิงห์ไปสามกษัตริย์มีร้านอาหารเก่าแก่เยอะมาก เลือกได้ตามใจชอบเลย เจ้านี้ก็อร่อยมาก เดินถัดมาสักนิดก็เจอวัดอินทขิลสะดือเมือง หลวงพ่อขาวเป็นพระพุทธรูปแบบล้านนา พระพักอิ่มเอิบผู้มากราบไหว้ก็ได้ความสุขสงบใจกลับไป เดินไปอีกนิดก็จะเจอวัดดวงดี แค่ชื่อก็เป็นสิริมงคลแล้ว เป็นวัดที่มักอยู่ในกิจกรรมไหว้พระเก้าวัดเสมอเลยค่ะ ปากทางเข้าวัดดวงดีมีคาเฟ่เปิดใหม่ด้วย ชื่อว่าอเกน เติมบุญแล้วก็ขอเติมคาเฟอีนอีกนิดนึงละกัน มีดวงดีแล้วก็จะต้องมีวัดดับภัย มีความเชื่อว่าใครเจ็บป่วยอยากให้อาการทุเลาลงต้องมาไหว้พระวัดนี้ เดินทางมาถึงวัดที่แปดของเราวัดโลกโมลี วัดสวยเก่าแก่สไตล์ล้านนา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติชอบมาถ่ายรูปด้วย มีพระเจดีย์เก่าแก่อายุมากกว่า ห้าร้อย ปี ชาวต่างจังหวัดถ้าไม่มีเวลามากแนะนำวัดนี้เลยค่ะ และวัดที่เก้าของวันนี้วัดชัยศรีภูมิ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสีของเมืองตามหลักทักษะเมืองโบราณ ได้รับสมญานามว่าวัดอโศการามแปลว่าอารามที่ไม่โศกเศร้า ครบแล้วเก้าวัดกด save ไว้ได้เลย